สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ดอกพิกุล EP ที่ 3 นะคะ หลังจากที่เราได้ถักขยายงานออกมานะคะ เป็นจำนวนเท่ากับครึ่งหนึ่งของรอบอกของเรานะคะ ซึ่งเสื้อตัวนี้เราจะทำอกอยู่ที่ 36 ถึง 38 นิ้วใส่ได้ค่ะ ให้วัดทางยาวนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลัง แขนซ้ายแขนขวานะคะ ให้วัดจากมุมนี้ถึงมุมนี้ให้ครึ่งหนึ่งของรอบอกเราค่ะ เผื่อยืดด้วยเนาะ ได้ 18 ครึ่ง EP นี้เราจะมาทำการเชื่อมตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มงานตรงจุดสีแดงนะคะ ซึ่งจากนี้ไปเราจะไม่ทำมุมนะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่ 3 1 2 3 โซ่ 3 นี่คือแทน F นะคะ บวกด้วยโซ่ 3 1 2 3 เป็นโซ่ 6 ค่ะ เราจะทำตัวแบบนี้ ตัวคั่นแบบนี้ แล้วให้เราพันหัวเข็ม 1 ครั้งลงในห่วงนะคะ ลงในห่วงตรงจุดมุมเนี่ย นี่นะคะ แถวใหม่ของเราจะออกมาเป็นแบบนี้ ถักโซ่ 4 1 2 3 4 แล้วก็เริ่มทำกลีบเลยค่ะ แทงเข้าไปดึงขึ้นมาปลดค้างไว้ ปลดค้างไว้ พันหัวเข็ม 1 ครั้ง ลงในโซ่ 3 เราก็ขึ้นงานปกติเลยนะคะ กลีบที่ 3 ก็มาลงตรงนี้ เสร็จแล้วได้ 3 กลีบก็ดึง ล็อก 1 ครั้ง โซ่ 3 แล้วก็ทำอีก 1 กลีบลงในนี้เหมือนเดิม รวบดึงหมด พันหัวเข็ม 1 ครั้ง คั่นด้วยโซ่ 3 แล้วก็ F ลงที่เดิมนะคะ ให้เราขึ้นดอกตามปกตินะคะ เรื่อยมาจนถึงมุมฝั่งนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้ถักดอกปกตินะคะ จากมุมสีแดงเริ่มต้นจนมาถึงดอกสุดท้ายของอีกมุม ทีนี้เราจะทำการเชื่อมมุมฝั่งนี้เข้ากันเป็นวงแขนนะคะ ตรงนี้คือวงแขนค่ะ ให้เราพันหัวเข็ม 1 ครั้ง แทงลงไปในจุดมุม เดี๋ยวจะบอกว่าสำหรับคนที่ไม่ต้องการใต้รักแร้เพิ่มนะคะ เราจะจับมุมสองมุมประกบกันนะคะ มุมฝั่งนี้กับมุมฝั่งด้านล่างนะคะ ให้เราแทงแบบนี้ มุมชนมุมนะคะ แทงแล้วก็ดึงผ่าน ทำโซ่ 3 F ลงที่เดิม แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ดึงผ่าน นึกภาพออกไหมเนี่ย เราสามารถเชื่อมแบบนี้ได้เลย ถักโซ่ 4 ขึ้นดอกตามปกติเลยนะคะ แล้วก็ถักเวียนฝั่งนู้นไป มาถึงฝั่งนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ มุมชนมุมนะคะ แต่วันนี้ เราจะทำห่วง แล้วเป็นการเพิ่มดอกอีก1ดอกใต้รักแร้นะคะ ซึ่ง1ดอกจะใช้3ห่วง เดี๋ยวตรงนี้ให้เราพันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็ทำตัวขั้นแบบนี้นะคะ โซ่3ลงที่เดิม นี่นะคะ ตรงจุดมุมเราจะถักแบบนี้ ซึ่งเหมือนกันกับตรงจุดเริ่มต้นเลย ทำตัวขั้นแบบนี้นะคะ เราจะทำห่วงนะคะ1 2 3 4ขึ้นต้นด้วยโซ่4พันหัวเข็ม2ครั้ง แทงลงไปตรงนี้ ปลด1 2 3ทำเหมือนตอนขึ้นคอเลยค่ะ ทำอีก2ห่วง1 2 3 4พันหัวเข็ม2ครั้ง ห่วงที่2ห่วงที่3โซ่4พันหัวเข็ม2ครั้ง ปักลงไปปลด1ปลด2ปลด3นี่นะคะ เราจะได้3ห่วงใต้รักแร้ ทีนี้ให้เราลูดงานมา นี่คือวงแขน แล้วให้เราจับ มุมอีกด้านหนึ่งนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วแทงลงไปในจุดมุมของฝั่งนี้เลยนะคะ ซึ่งเหมือนกันกับจุดนี้ค่ะ ขั้นด้วยโซ่3พันหัวเข็ม1ครั้งลงที่เดิม นี่นะคะ แล้วเราก็จะขึ้นดอกตามปกติ ด้วยโซ่4แทงลงไป ปลดค้างไว้ ค้างไว้ กลีบที่2ลงตรงโซ่3ปลด กลีบที่3พอได้3รวบ ล็อก1ครั้ง ตามด้วยโซ่3ทำกลีบที่4รวบ แล้วก็ทำตัวขั้นแบบนี้ ลงในนี้เลย ทำเป็นแล้วเนาะตรงนี้ ขั้นด้วยโซ่3แบบนี้ค่ะ แล้วเริ่มกลีบใหม่ก็โซ่4แล้วก็ทำเหมือนกลีบที่1 2 3แล้วก็4เลยนะคะ ใต้วงแขนของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ไม่ต้องการดอกเพิ่ม สามารถให้จับมุมประกบกัน แล้วก็ทำไอตัว สามเหลี่ยมตรงนี้หรือตัวขั้นตรงนี้ได้เลยค่ะ นะคะ ให้เราทำแบบนี้ถักดอกปกตินะคะ ไปจนถึงมุมนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดนี้ค่ะ จากมุมฝั่งนี้นะคะ เราก็ได้ถักเลื่อยมาจนมาถึงอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะทำการเชื่อมเหมือนฝั่งที่แล้วเลยนะคะ ด้วยการทำตัวขั้นแบบนี้ด้วย F ลงในจุดมุม โซ่3แล้วก็ F ลงที่เดิม1ครั้งก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ทำห่วง3ห่วงนะคะขึ้นต้นด้วยโซ่4พันหัวเข็ม2ครั้ง แทงลงไป ปลด2ปลด2แล้วก็ปลดครั้งสุดท้าย1ห่วงห่วงที่2โซ่4ก็พันหัวเข็ม2ครั้ง แทงปลด1 2 3ห่วงที่3 1 2 3 4พอ2คอแทงเข้าไป1 2 3เราก็จะได้3ห่วงเท่ากันนะคะเสร็จแล้วเราก็ลูดมาฝั่งนี้ถึงจุดเริ่มต้นเราก็จะมาซีดึงผ่านกับโซ่ที่3ตรงจุดเริ่มต้นค่ะ1 2 3ให้เราซีดึงผ่านเลย นี่ค่ะใต้รักแร้เราจะออกมาเป็นแบบนี้นะทั้งสองฝั่ง เท่ากัน ทีนี้แถวต่อไปค่ะเราจะขึ้นงานกลาง ตรงตัวนี้นะคะ ให้เราเลื่อนเข็มมา1ครั้ง แล้วก็ X เราจะขึ้นแถวต่อไปค่ะ ถักโซ่5เสร็จแล้วให้พันหัวเข็ม1ครั้ง ปิดงานลงในนี้เลย ปิดดอกละ2กลีบนะคะ ตรงนี้ก็ขั้นด้วยโซ่3ทำอีก1กลีบ แล้วก็ถักปกติไปเลย โซ่5 X ลงในนี้ โซ่5แล้วก็ปิดดอกนี้อีก2กลีบ ขั้นด้วยโซ่3แล้วก็ทำอีก1กลีบแล้วก็ถักปิดดอกธรรมดานะคะทีนี้ ให้เราถักไปค่ะ ดอกนะคะปิดดอกขั้นด้วยโซ่5 x ลงในตัวนี้ ฝั่งนี้ก็โซ่5แล้วก็มา x ลงในนี้ค่ะให้เราถักไปนะคะจนมาถึง จุดดอกสุดท้ายเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตรงฝั่งนี้ค่ะ เราได้ถักปิดดอกทุกดอกนะคะดอกละ2กลีบจากจุดเริ่มต้นจนมาถึงอีกฝั่งหนึ่งตรงจุดใต้รักแร้ฝั่งนี้พอเราถักปิดดอกสุดท้ายแล้วตามด้วยโซ่5ให้เรามา x ลงในนี้เลย นะคะตรงช่องที่เราทำไว้เนี่ย ตามด้วยโซ่5เสร็จแล้วตรงจุดใต้รักแร้ให้เราเว้น1ห่วงพอถึงห่วงที่2ให้เราทำเหมือนกับว่าปิดกีบนะคะกีบ1กีบที่1ขั้นด้วยโซ่3แล้วก็พอกีบที่2ก็ลงจุดเดียวกันนะคะ พอเราถักโซ่5เสร็จแล้วให้เราเว้น1ห่วง เราก็มาลงตรงนี้เลยค่ะห่วงที่2 ครั้งที่2ครั้งที่3รวบแล้วขั้นด้วยโซ่3แล้วก็ทำอีก1กีบลงในที่เดิมปลด1ค้างปลด2ค้าง3ค้างเสร็จแล้วก็รวบพร้อมกันนี่นะคะมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเราปิดดอกแล้วตามด้วยโซ่5พอโซ่5เราก็จะมา X แบบฝั่งนี้ค่ะแต่ลงในฝั่งนี้ ต่อด้วยโซ่5โซ่5เสร็จก็มาลงปิดดอกฝั่งนี้ปกติเลยนะคะ ดอกละ2กีบ โซ่3รวบหมดโซ่5แล้วก็ X แล้วก็โซ่5นี่ค่ะเราก็ปิดไปเรื่อยๆนะคะจนครบทุกดอก ปิดไปค่ะจนมาถึงฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะมาเจอกันฝั่งนี้นะคะ เราก็ได้ถัก วนมาถึงใต้ท้องแขนของอีกฝั่งแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันพอปิดดอกสุดท้ายแล้วก็ถักโซ่5แล้วก็มา X ลง ในช่องนี้ ขึ้นด้วยโซ่5เว้น1ห่วง ให้พันหัวเข็มแล้วทำเหมือนปิดดอกนะคะลงในห่วงที่2เนี่ย ปลด2ครั้ง ปลด2ครั้ง พอได้3ครั้งก็รวบ ขั้นด้วยโซ่3แล้วก็มาทำอีก1กีบอยู่ในห่วงเดียวกัน1 2 3รวบ ตามด้วยโซ่5ข้ามห่วงนี้ เสร็จแล้วให้มาซีดึงผ่านกับจุดเริ่มต้นเห็นไหมคะตรงที่เราทำ X ไว้เนี่ยแทงลงไป ซีดึงผ่านเลยนี่นะคะใต้ท้องแขนของเราทั้งสองฝั่ง ก็จะเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่แถวนี้ต่อไปนะคะเราจะเริ่มไต่โซ่นะคะเพื่อที่จะขึ้นงานกึ่งกลาง ทีนี้ตรงรอยต่อเขาก็จะค่อยๆเยื้องออกนะคะ เดี๋ยวจะไต่ ขึ้นมาเราก็ไต่โซ่ขึ้นมา ทำซีนี่แหละค่ะ แบบนี้1 2 3 4 5พอถึงตรงนี้เราก็ปักเข้าไปในจุดรวบเลย แล้วก็เลื่อนเข้ามาอีก X ลงตรงกลางเลย เราจะขึ้นต้นแถวต่อไปนะคะ X นี่คือหมายถึงโซ่1เราบวกไปอีก2เป็นโซ่3แทน F บวกอีกโซ่3ถัก5โซ่บวก 1x ก็เป็น6โซ่นะคะ ให้เราพันหัวเข็ม1ครั้งลงที่เดิม ซึ่งเหมือนกับจุดเริ่มต้นตรงนี้เลย แล้วทีนี้ตรงจุดเริ่มต้นตัว mark ตรงจุดเริ่มต้นเราขยับมาตรงนี้ได้เลยค่ะ นะคะ งานเราก็จะเริ่มขึ้นต้นจากตรงนี้ ต่อไปเราก็ถักปกติเหมือนตรงนี้เลยก็คือโซ่4เริ่มทำดอกใหม่นะคะทีนี้ ปลด1ครั้ง ปลด1ครั้ง กีบต่อมาก็ลงตรงโซ่ที่3 1 2 3ปลดค้าง ครั้งที่2ครั้งที่3กีบต่อไป1 2 3ลงในโซ่3 1 2 3พอครบทั้ง3กีบเอามือรวบ ดึงไหมออกมาล็อก1ครั้งตามด้วยโซ่3แล้วก็ให้ทำอีกกีบที่4ลงในนี้1 2รวมกับโซ่ก็เป็น3ดึงรวบ ให้มา F ลงในระหว่างกีบทำเป็นแล้วเนาะตรงเนี้ย ก็ทำแบบนี้นะคะ ดอกต่อไปก็ขึ้นต้นด้วยโซ่4แล้วก็ทำเหมือน ที่โชว์เมื่อกี้เนี่ยค่ะ ติดอกปกติ ให้ทำวนรอบจนมาถึงจุดฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดฝั่งนี้ค่ะ เราได้ถักจนมาถึงจุดใต้รักแร้นะคะ ดอกตรงฝั่งนี้ดอกสุดท้ายเนี่ยเราก็ขึ้นดอก จากตรงนี้ ปกติ กีบที่1กีบที่2ก็ลงตรงโซ่3ตรงนี้เลย พอกีบที่3ลงตรงนี้เลยนะคะ โซ่3ตรงนี้เลย ได้3กีบรวบพร้อมกันล็อก1ครั้งตามด้วยโซ่3กีบที่4รวบ ทีนี้ก็ให้ปัก F ลงในนี้เลย ขั้นด้วยโซ่3ก็ F ลงที่เดิม ใต้วงแขนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปโซ่4ก็ขึ้นดอก กีบที่1กีบที่2ก็ลงตรงนี้1 2 3ปักลงโซ่3 กลีบที่3 1 2 3ลงตรงนี้ ได้3กลีบรวบล็อก1ครั้ง โซ่3กลีบที่4รวบ F ลงในนี้ F ลงที่เดิม โซ่4แล้วก็ขึ้นดอกปกตินะคะ1ดอกกลีบที่2กลีบที่3ลงนะคะใต้รักแร้เราก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะให้เราถักเวียนไปนะคะจนมาถึงจุดรักแร้ฝั่งนี้ พอมาถึงใต้แขนอีกฝั่งนี้นะคะเราก็ทำเหมือนเดิม กลีบที่3ก็มาลงตรงนี้ พอได้3กลีบก็รวบ กลีบที่4ลงที่เดิม F ลงในนี้เลย ขั้นด้วยโซ่3ดอกต่อไปก็ลงฝั่งนี้ กลีบที่3มาลงตรงจุดที่เราต่ายเลยนะคะ1 2 3ตรงโซ่ที่เราต่ายนะมันจะหนาๆก็ให้แทงให้ได้ทะลุด้านหลังด้วย
Dangerous cladding was removed from these flats in Salford, but the vital insulation it contained still hasn't been replaced.
นะคะพอได้3กลีบก็รวบล็อก1ครั้งโซ่3กลีบที่4เดี๋ยวเราจะทำจบงาน จบงานก็มาปักลง นับจาก x นะคะ1 2 3ปักลงในโซ่3 4ดึงผ่าน เราจะจบงานแบบนี้ค่ะ ซึ่งแถวต่อไปเราจะทำการปิดดอกดอกละ2กลีบนะคะเราก็เลื่อนห่วงเข้ามา1ห่วง ห่วงที่2ให้เราทำ x ลงไป โซ่5เราก็ทำการปิดดอกนะคะดอกละ2กลีบ กลีบละ3ครั้ง ได้3ครั้งก็รวบ ขั้นด้วยโซ่3ปิดอีก1กลีบ
The block's management blames regulatory failures
รวบ 1 กีบก็จะมี6นะคะ
it is solving
ต่อไปก็ปกติ
Residents in flats like these say they're getting
โซ่ 5x ลงในนี้
Chris Choi, ITV News in Birmingham.
โซ่5แล้วก็มาปิดดอกต่อไปได้เลย มันก็จะมีแค่นี้นะคะ ดอกหนึ่งมี2แถวเอง ง่ายๆค่ะ ก็ให้เราทำแบบนี้นะคะ วนเป็นวงกลม รอบตัวเสื้อเลยค่ะ พอมาถึงฝั่งรักแร้ก็เดินลายปกติแล้วนะคะ ไม่มีอะไรที่จะต้องสาธิตแล้ว เพราะว่าดอกเขาก็จะลงปิดตรงนี้โซ่5แล้วมาลง x 2 กีบปิดโซ่5มาลง x ตรงนี้นะคะ เดินลายปกติได้เลย จนมาถึงจุดเริ่มต้นสีแดง เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงจุดเริ่มต้นสีแดงค่ะ เราก็ได้ปิดดอกละ2กลีบจนครบทุกดอกแล้วนะคะ วนรอบตัวจนมาถึงจุดเริ่มงานจุดสีแดงนะคะ เราจบแถวนี้ด้วยโซ่5แล้วก็มาซีดึงผ่านตรง x ที่เราเริ่มต้นนี่เห็นไหมคะ เราจบงานแบบนี้ เราจะขึ้นแถวต่อไป เราก็จะขึ้นเหมือนเดิมที่เราไต่โซ่ขึ้นมานี่นะคะ ซึ่งเหมือนกับแถวนี้ ซึ่งงานเขาอย่างที่บอกมีแค่2แถวค่ะ ทำซ้ำๆกันไป เดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้ให้ดู ให้เราไต่โซ่ขึ้นมา ทุกโซ่เลยนะคะ จนมาถึงกึ่งกลางตรงเนี้ย จะไต่ท่าไหนก็ได้ ข้ามโซ่นิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องซีเรียส ขอให้มันมาถึงไอ้ตรงกลางกีบตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ พอมาถึงตรงกลางให้เรา X ลงไปเลย X ลงไปในนี้ โซ่ขึ้นมา 1 2 3 4 5 6 รวมกับ X ก็เป็น6โซ่ ให้เราพันหัวเข็ม1ครั้ง F ลงไปเพื่อที่จะทำไอ้ตัวกลางขั้นกลางตรงนี้ แล้วก็ให้ เลื่อนจุด mark มาไว้ตรงนี้ เราจะได้ไม่ลืม นี่นะคะ เนี่ย การขึ้นดอกก็จะทำเหมือนแถวนี้เลยค่ะ เหมือนแถวที่เราไต่ขึ้นมา ก็โซ่4แล้วทำ3กีบ เดี๋ยวจะขึ้นดอกให้ดู นี่คือกีบที่1กีบที่2
And a great opportunity for Whitlock, who steps in, because obviously we lost Nathan Aspinall and Danny Lorimer, of course,
กีบที่3
For his first job. So what a great opportunity. Those two can play with absolute freedom. Whitlock and
พอได้3กีบ จับตรงปลายไว้ก็ดึงรวบ ล็อก1ครั้ง ตามด้วยโซ่3กีบที่4ก็ลงในนี้เลย นี่นะคะ ดอกใหม่ก็โซ่สี่แล้วก็ทำดอกแบบนี้นะคะเลื่อยมาจนมาถึงจุดใต้รักแร้ก็เริ่มทำดอกปกติเลยนะคะไม่มีอะไรมากก็ขึ้นปกติเลยใต้รักแร้เราก็จะเป็นแบบนี้ทั้งสองฝั่งแล้วเวลาใส่เนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะไม่ลังนะคะมันจะใส่สบายกว่ากันนะคะสำหรับใครที่หุ่นดีๆก็สามารถจับมุมนี้กับมุมนี้มาประกบกันแล้วก็ต่อกันเลยค่ะก็จะไม่มีไอ้สองดอกตรงนี้เกิดขึ้นมันก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ วงแขนก็จะแคบมาอีกนิดนึงแต่เราต้องการแบบนี้ค่ะ ส่วนท่านไหนจะทำเป็นเสื้อก็สามารถถักเป็นเสื้อได้ค่ะใครต้องการเป็นเดรสก็ถักยาวลงไปเลยนะคะแต่เดี๋ยวเราจะลองทำเป็นเดรสดูแล้ว เทคนิคอีกอย่างหนึ่งเลยสะดือหรือใกล้ๆถึงสะโพกเราจะปล่อยนะคะจะปล่อยโซ่ตรงไหนเป็นโซ่3เราจะปล่อยเป็นโซ่5ค่ะงานเขาก็จะได้ผิวรับกันกับสะโพกนะคะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ